อ่ะสวัสดีค่ะต่อเลยนะคะต่อเลยท่านผู้ชมต่อเลยนะคะ อ่ะนะคะสูตรนี้สูตรบนนะคะสูตรนี้สูตรบนค่ะ นะสูตรบน นะคะ046นะคะ27นะคะหลักร้อยนะคะหลักหน่วยหลักสิบนะคะบวกกันนะคะหลักสิบบวกกัน4ครั้งเลยนะ อ่ะ10กัน4ครั้ง4 4 16นะคะ16บวกกับ6นะคะก็เป็น22 22บวกกับ3นะคะเป็น25ใส่5นะคะ5บวก1เป็น6 6 6บวก1เป็น7 7 2เป็น9 9 1เป็น10อ่ะสูตรบนนะคะ095นะคะ095กับ64ล่าง9 4 36 36บวกกับ5นะคะก็เป็น41บวกกับ3เป็น44ใส่4 4บวก1เป็น5 5 1เป็น6 6 2เป็น8 8 1เป็น9นะคะอ่าฮะ5 4 9 8 4สถิตินี้นะคะ5 4 9อ่ะมา3ตัวบน เนาะ4 4 16 16บวกกับ5เป็น21นะคะบวกกับ9เป็น30 30บวกกับ3เป็น33ใส่3นะคะ3บวก1เป็น4 4 1เป็น5 5 2เป็น7 7 1เป็น8นะคะ6 7 7 5 6นะคะ7 7นะคะถ้ามาเบิ้ลจะมาแค่หลักเดียวนะอ่ะสวัสดีนะคะวันนี้ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะอากาศเย็นเนาะนะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ6 7 7 5 6ล่างนะผู้ชมคะ7 4 28นะคะ28บวกกับ6อ่ะจะไปไวนิดนึงนะคะเป็น34บวกกับ7นะคะเป็น41บวกกับ3นะคะเป็น44ใส่4 4บวก1เป็น5 5 1เป็น6 6 2เป็น8 8 1เป็น9นะคะอ่ะ5 4 5เมื่อวานนี้5 4 5นะคะนะฮะกับ48มาทั้งบนทั้งล่าง ต่อไปนะคะ4 4 16 16บวกกับ5ก็เป็น21นะฮะบวกกับ5เป็น26บวกกับ3นะคะเป็น29 9บวก1เป็น10 0บวก1ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะสายรูดเดี๋ยวจะให้เด่นไปนะฮะเด่นไปวันนี้เด่นอะไรนะ สายรูด สายวิ่ง วิ่งได้นะคะรูดก็ได้นะคะสายวิ่ง อ่ะวันนี้วันพุธ นะคะใช่ไหมวันนี้วันพุธใช่ไหม อ่ะวันพุธนะเด่น4เด่น5นะคะ เด่น4และ5นะคะวันพุธเด่น4เด่น5สายรูดนะคะอ่ะ4ชนนะ49 40 41 43นะคะ นะหรือใครจะเอา5ก็ได้54ไปแล้วเมื่อวาน53 51 50 59นะ สองตัวล่างเมื่อกี้นี้ ทำไมเหมือนคล้ายๆกันเลยเนาะนะคะคล้ายๆกันเลยนะคะ2ตัวล่างกับ2ตัวบนทำไมคล้ายๆกันเลย นะ 2ตัวล่างก็มี4นะไม่มี5มี4นะฮะวันนี้นะคะ วันนี้วันพระนะคะกันนะคะ กัน เนาะ นะคะฝากไว้เป็นแนวทางนะ Subscribe ไลค์แชร์ให้อาจารย์ด้วยเด้อนะคะท่านผู้ชม